นัตถิ กัมมัง สมะ พลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
ปรากฏการณ์ละครแนวใหม่ทั้งเข้มข้นสนุกเต็มไปด้วยแง่คิดและสาระ ช่อง 7HD จับมือกับบริษัทจ๊ะทิงจา จำกัด ผุดโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องเล่าอาจารย์ยอด เจ้าของคอนเทนต์และเจ้าของเสียงเล่าอันเป็นเอกลักษณ์ ภายใต้คอนเซปต์ นัตถิ กัมมัง สัมมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี โดยครั้งนี้เรื่องเล่าอาจารย์ยอดจะถูกนำมาเรียบเรียงและถ่ายทอดผ่านทางจอโทรทัศน์ โดยบริษัทจ๊ะทิงจา จำกัด ซีรีส์เรื่องเล่าอาจารย์ยอดจะออกอากาศให้ชมทุกวันเสาร์ เวลา 17:15 น.ผ่านทางช่อง 7HD เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมนี้
เรื่องเล่าอาจารย์ยอดเป็นขวัญใจเรื่องของคนเบื้องหลัง คนวงการบันเทิง นักแสดงแล้วก็ทีมงาน เรามักจะฟังอาจารย์ยอดกันมาก่อนจะออกกอง เรานั่งในรถหรือเราจะนอนเราก็จะได้ อาจารย์ยอดเป็นผู้ขัดเกลาจิตเราที่เราเหนื่อยล้ากับสังคมกับการทำงาน เป็นขวัญใจของพวกเราทุกๆคน คิดว่าทุกคนรู้จักอาจารย์ยอดดีค่ะ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจที่พวกเราเลือกมา ค่ะ
เรื่องเล่าอาจารย์ยอดนะครับ ก็เป็นคติธรรมนะครับ แล้วก็มีเรื่องของกฎแห่งกรรม แล้วก็มีมันครบรสครับ มีหลากหลายอารมณ์นะครับ แล้วก็ที่นำมาเสนอให้ ผู้ชมช่อง 7ดูเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเป็น ด้วยสังคมตอนนี้ครับ มันเป็นคติธรรมมันน่าจะมีสำหรับทุกคนครับ ก็เลยนำเรื่องนี้ปรึกษากันกับทีมงานทุกคนแล้วก็ทางบริษัทครับ น่าจะนำเสนอเป็นซีรีส์ให้ช่อง 7ครับผม
ตอนนี้เซ็นสัญญาว่า 26 ค่ะ
26 ครับ
ค่ะ
26
ตอนนี้เราเมื่อคืนถ่ายตอนที่ 9 ตอนที่
ครับผม
9 ไปแล้วค่ะ
เหลือ น่าจะถ่ายทำถึงสิ้นปีครับ
ก็จริงๆผม เป็นเด็กต่างจังหวัดครับผมแล้วก็พอมาอยู่กรุงเทพเนี่ยอยู่หอหรืออยู่คนเดียวเนี่ยครับ พอเราได้ยินเสียงเหมือนเอาพูดง่ายๆว่าเป็นคนแก่ที่คอยเล่าเรื่อง เนี่ยเราก็ได้รู้สึกผูกพันก่อนนอนหรือว่าเวลาอยู่คนเดียวว่างๆไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้ซึมซับจากตรงนี้มาหลายปีแล้วฮะที่ได้ฟังอาจารย์ยอดมานะครับผมแล้วก็ได้มาคุยกับสนิทกับพี่บอยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมาเล่นให้หน่อยอย่างนี้นะฮะแล้วก็อยากจะฝากนะฮะทั้งบททั้งการกำกับทั้งภาพทุกอย่างดีมากจริงๆนะอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเลยนะครับผมจากที่ละครคุณธรรมที่เราเคยเห็นมานะครับ ผมเล่นเองผมยังสงสารตัวละครเลย จริงๆสำหรับตอนของผมนะแล้วก็การกำกับของพี่บอยเนี่ยไม่ได้สอนตรงๆแต่ว่าจะสอนในทางอ้อมให้ทุกคนเข้าใจแน่นอนครับ
พี่บอยเป็นคนสื่อภาพนะคะ ส่วนนุ้ยเป็นคนฟังเรื่องนี้มาฟังเรื่องนี้มาจนเข้าเซตคือหลับไปกับอาจารย์ยอดเลย แล้วก็อันนี้ให้เครดิตคนเขียนบท ใช้เวลามากเหมือนเขียนหนังใหญ่หรือเขียนละครยาวเลยตอนหนึ่งตอนเนี่ยนุ้ยใช้เวลารอบท กับการคุยกันเนี่ย เพื่อที่จะให้คนดู เห็นภาพเล่าด้วยภาพ แล้วก็เล่าผ่านตัวละครที่เราแต่งขึ้นมาเนี่ยพูดเองก็ขนลุกคือรับรองได้เลยค่ะ ว่าตัวละครทุกคนมีชีวิตจริง ๆ ตามที่อาจารย์ยอดเล่าออกมา แล้วสื่อออกมาเป็นบทละครแล้วมาเป็นภาพเป็นซีรีส์ให้ทุกคนได้ชม รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ on air วันเสาร์นะคะ วันเสาร์5 โมงเย็น วันเสาร์5 โมงเย็นนะคะติดตามชมกันได้ตั้งแต่วันที่ 5 เดือนหน้า เริ่มตอนแรก ค่ะ
จะได้ดูกันแล้วครับผม
อ่ะของพี่ฤทธิ์ตอนอะไรลูก
พูดชื่อได้เลยใช่ไหม
ใช่ได้ค่ะ
ตอนปลิงดูดปลิงครับ
อ่ะน้อง
เอาหนูอะไรหนู
ของหนูอะไรลูก ของหนูตอนไหนสะใภ้
ใช่ใช่ค่ะสะใภ้
สะใภ้
นรก
ไม่ใช่หนูลูกของหนูสตรีสีนรก
สตรี
อ่าใช่สตรีสีนรก
คนไหนสะใภ้ในดงมารคะ
ยกมือ
สะใภ้ในดงมารอ่ะสุภาพบุรุษโฉด
นี่ นางเอกสะใภ้
สุภาพบุรุษโฉดนะคะ ของเรามีผีนางแก้ว นะคะ
ผีนางแก้วใคร ลู
มีลูกทรพี
กทรพี ลูกทรพีใคร
ลูกทรพี นะคะ ไอ้นั่นอะไรลูก หญิงกินผัว นะคะ
ครับ
เรามีหลากหลายอารมณ์ค่ะ มีผี มีเวรกรรม มีตลก มีการวิ่งหนีผีด้วย แล้วก็สอดแทรก
เฮ้ย มีนี่ด้วยมีนี่ด้วย
มีพีเรียด
ใครคิดถึงพยัคฆ์ยี่เกนะครับผมกลับมาเล่นลิเกอีกรอบนะครับเร็วๆนี้ครับ
เป็นนักร้องมาลำวงด้วย
นะฮะ
ครบรถค่ะ
คุณ
เมื่อคืนเพิ่งบู๊ขุนแผน
ว่าคือขุนแผนครับ
ขุนแผนตอนกุมารทองนะคะ เพิ่งบู๊จบไปเมื่อคืนนะคะ มาครบม้าสีหมอก ดาบฟ้าฟื้นกุมารทอง มีหมด มีหมดทุกอย่าง Confirm Confirm